สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเชฟชุมพลนะครับเมนูของผมวันนี้ก็คือต้มจิ๋วหมูดำคูโรบูตะนั่นเองครับ ผมใช้น้ำสต๊อกไก่นะครับท่านผู้ชมใส่ลงไปในหม้อต้มซุปนั่นเอง พอน้ำเดือดขึ้นมาอย่างนี้ผมขออนุญาตที่จะใส่ หอมแดงเลยนะครับ มันเทศนะครับที่ต้มสุกแล้ว ทิ้งไว้สักครู่นะครับแล้วท่านผู้ชมปรุงด้วย หัวน้ำปลาเล็กน้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วรอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับพอเดือดขึ้นมานะครับ ค่อยๆเราค่อยๆใส่หมู ดำคูโรบุตะลงไปนะครับ ถ้าผู้ชมจะใส่หมูดำคูโรบุตะก็ ต่อเมื่อตอนที่น้ำเดือดเท่านั้นนะครับแล้วยังไม่ต้องคนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราคนแล้วจะทำให้น้ำซุปของเรานั้นขุ่นได้ครับ ตอนนี้รอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับช่วงที่รอน้ำเดือดเราจะนำพริกขี้หนูนะครับ การทุบพริกขี้หนูจะทำให้พริกขี้หนูมีกลิ่นหอมแล้วก็จะได้รับความเผ็ดได้เต็มที่นะครับเมื่อน้ำเดือดขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมค่อยๆช้อนฟองข้างบนออกนะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมปรุงด้วยน้ำมะขามเปียกใส่ลงไปนะครับ น้ำปลาลงไปเล็กน้อยเอาละครับท่านผู้ชมรอให้น้ำเดือดอีกครั้งพอน้ำเดือดขึ้นมาท่านผู้ชมก็นำพริกขี้หนูกะเพราแล้วก็โหระพาใส่ได้เลยครับ พอใส่ได้อย่างนี้ท่านผู้ชมปิดไฟเลยนะครับแล้วก็ปรุงด้วย น้ำมะนาว แค่นี้เราก็ตักเสิร์ฟร้อนๆได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับต้มจิ๋วนั้นมีสรรพคุณทางสมุนไพรชั้นเลิศเลยนะครับ ที่ช่วยรักษาอาการหวัดได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้มจิ๋วหมูดำคูโรบุตะนั่นเองครับท่านผู้ชมครับพบกับผมในครั้งต่อไปกับทุกมื้อดีๆอร่อยได้ง่ายๆที่คุณก็เป็นเชฟเองได้ที่บ้านครับ